อัดเข้าที่หัวครับ ยามจามอม ว้าวนี่มันคือคุณ TV Man นี่ว่าสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนำตังทอนเด็กดีเองวันนี้ก็ผมจะมาเล่นเกม TV Head โอเค โอ้โอ้ my god ฉันมาอยู่ในโลกของ ที วี Man โอ้ยตัวเหี้ยอะไรมาแรงเหี้ยแมงเหี้ยอะไร เออตอนนี้กูกูทำอะไรดีวะเนี่ย อู้นั่นมันคุณ TV Man TV Man อันนี้โอ้โหยิงทีเดียวแม่งถึงกับร้องโอเคกูรีบหนีโอ้โห โอ้ my god โอ้โอ้ my god ยำจะมอม ยิงที่หัว ตึงๆโอ้ยไม่โดนหัว นี่โดนหัวไอ้เหี้ยไม่โดนอีกโอ้ แตกยังโอ้ ห้าสี่แม่งเงยกูต้องฟาดละมึงโอ้โอ้โหเจ็บ อ่ะคุณจะเล่นแบบดีๆแล้ว โอ้ยิงพวกไอ้พวกนี้ดีกว่า เอ้ยวันนี้ไอ้กูจะฆ่ามึงอุ้ยแม่งตาย บ้านหลังแรกมีอะไร ไม่เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย มากูจะล้างแค้นมึง อัดเข้าที่หัวครับ ยามจามอม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่ดึงตื่ดึงตื่ดึงอื้อยิงแม่งเลย โอ้ยเจ็บยิงโอ้ยโอ้ยอื้อหือเหี้ย ซื้อของอะไรบ้างเนี่ย ซื้อเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ก็เกมค่อนข้างจะมีแค่นี้แหละ อ่าเป็นไงมากครับสำหรับเกมในวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย ไวไปบ้างวะเนี่ย